9 กันยายน 2567 จอละนะจอออกพรรษา ช่วงงานกฐิน การงานมันก็เหตุปัจจัย เฮากับหน้าที่เฮากันนี่แหละอยู่วัดภาวนา ฟังเทศน์ฟังธรรม ในช่วงเข้าพรรษาก็เอา เข้มข้นจักหน่อย อาศัยกิจกรรม ใน สิ่งสมมุติ ในพุทธศาสนา กระตุ้นกัน ให้มันเข้มข้นในจิตใจนั่นแหละ อาศัยธรรมะ เสริมเข้าไป อยู่กับโลกมา ขอนชีวิตละของคนนะ คนก็บอกว่าเส้นทางธรรม มันมีแต่เส้นทางของกิเลสนะเส้นทางของ ความเสพ เส้นทางกิเลสนี่ ภาษาว่าเสพนี่เหมือนกัน มันเป็นคำที่ เห็นอยู่นะเห็นง่ายได้คำว่าเสพนี่ก็หมายถึงว่า เสพรูปนะที่เราพอใจบ่พอใจนะ มันเป็นภาษาที่มันก็ เข้าใจกันได้นะว่า เขาหลงว่ามีสุขมีทุกข์กับสิ่งต่างๆโอ้อันนี้เนาะลักษณะการเสพ พอใจหยังมันก็จะเสพนะ บ่พอใจมันก็เสพคือกันนั่นแหละเสพความบ่พอใจ เสพกับใจนั่นแหละ ใจ นี่แหละตัวตน ความเป็นสัตว์โลกความมีกิเลสตัณหาในโลก เฮ็ดให้เรามีมุมมองในโลกคือการหาเครื่องเสพหาเหยื่อมาเสพ หารูปหาเสียงหากลิ่นหารส มาเสพแล้วก็ว่ามีสุข บางทีก็ทุกข์นั่นแหละ สลับกันไป แล้วโอกาสได้เข้ามาวัดได้มาศึกษาธรรมะก็เฮ็ดให้เราได้เรียนรู้ตรงนี้แหละ มันเป็นลักษณะของ กิเลสลักษณะของเสพนี่โอ้มัน เป็นสิ่งที่เราบ่เคยได้ ศึกษาหรือเคยได้ยินได้ฟัง คนส่วนมากก็บ่ค่อยเข้ามาสนใจในเรื่องอาการ ที่มีตัวกูเสพสิ่งต่างๆดอก เพราะว่ามุ่งมั่นแต่ว่าสิได้อย่างได้ต้องการแล้ว คือสิ่งที่ถูกต้องคือสิ่งที่ถูกใจนั่นแหละ อาศัยแต่ความถูกใจ แม้แต่เข้ามาวัด ถ้าได้เนี่ยงถูกใจกันนั่นแหละ <laughs> การเสพคือกัน นี่แหละมันจังว่าบางเทื่อก็ต้อง ต้องมีการสื่อสารธรรมะให้เข้าใจกันนะ เฮาบ่ฮู้จักแนวทางที่ถูกต้องของพุทธศาสนา เฮาก็สิเฮ็ดหยังก็เสพไปคือว่าล่ะ ครูบาอาจารย์เพิ่นผ่านมาล่ะ ปฏิบัติธรรมก็เสพการปฏิบัติ ทำบุญก็เสพการทำบุญนะ มีตัวตนคำว่าเสพก็ได้ มีตัวกูมาทำมาเฮ็ด แล้วก็มายึดนะ มันสิประกอบกันด้วยกิเลสกรรมวิบากเลย เห็นบ่ <laughs> นั่นแหละตัวกู มันบ่แม่นธรรมะ ธรรมะนี่บ่มีการเข้าไปยึดในการกระทำ ในความสุขความทุกข์นั้น มันเฮ็ดไปด้วยความว่าง ความบริสุทธิ์ ความเก้อๆนะ โล่งๆ เบาๆ นี่แหละมันจั่งเลยบ่เป็นกังวลกับหยัง เฮ็ดหยังไปก็ได้ บ่ได้แคร์ผู้ใดอะนะ เขาสิมองว่าโง่หรือฉลาด เขามองว่าได้บุญมากหรือบุญน้อย มันก็เรื่องของคนทั้งโลกที่คิด มันก็มีหลายมุมมอง คนว่ามาบวช โอ้ ได้บุญหลาย แต่คนที่เว้านี่ก็บ่ค่อยเคยมาบวชก็มี คิดเอาไปตามคำที่ได้ยินมา ศึกษามา แม้แต่เฮาก็ยังบ่เคยฮู้แม่นบ่ บางเทื่อมาบวชก็บางเทื่อก็ยังบ่ฮู้ในว่าบุญคือหยัง จนกระทั่งสึกขาลาเพศไป พระบางคนก็มาบวชเข้าพรรษาแล้วก็สึกไปก็บ่ได้รู้เรื่องหยังก็เยอะแยะ นั่นหลักธรรมที่เฮาเข้ามา โอกาสที่เฮาได้เข้ามาเนี่ย ควรสิทำความเข้าใจให้เกิดประโยชน์สูงสุด เนี่ย เพราะว่าเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิต <laughs> สิเปลี่ยนแปลง มันเปลี่ยนแปลงภพชาติเลยหั่นล่ะ หรือว่ามันคือว่าจบเลยก็ได้หั้นนะ คือบ่ต้องมาเกิดอีกก็ได้ เห็นบ่ มันพลิกจิตขนาดนั้นได้ธรรมะนะ จั่งว่ามันเป็นของที่เลิศเลอประเสริฐ ครูบาอาจารย์เพิ่นจั่งว่า โอ้ บ่มีหยังเหนือธรรม หลวงปู่หลวงตาเพิ่นจั่งมอบกายถวายชีวิต เฮามาปฏิพฤติปฏิบัติ เยอะๆแยะๆ มีได้ผลก็เศร้าละ ท้อแท้อ่อนแอ เป็นสิ่งที่บ่มีความศรัทธาเข้าใจก็ว่าล่ะ ฉะนั้นนี่แหละการเว้าให้เข้าใจให้ศรัทธามันจึงเป็นสิ่งสำคัญให้เฮามีความเห็นที่ถูกต้อง แล้วมันก็บ่ได้เชื่อไผพร้อม มันเชื่อตัวเจ้าของนี่แหละว่า เฮาสิพ้นทุกข์ได้ย้อนคำสอนพุทธเจ้าอีหลี เฮาต้องปฏิบัติเอาเจ้าของ อุบายอาจารย์มันก็ขอมาบอก ออกอุบายให้วิธีการแบบนั้นแบบนี้ เฮาต้องลงมือเอง เฮ็ดเอง ปฏิบัติเอง จั่งว่านี่แหละ มันมีศรัทธาแล้วมันก็บ่คลอนแคลนง่อนแง่นในหลักธรรมที่ถูกต้อง มันบ่ศึกษาให้เข้าใจมันก็เฮ็ดไปมันผิดน่ะนะ มันก็ท้อแท้ได้ บ่ปฏิบัติคือมีได้ผลจักเทื่อว่า เนี่ย นั่นแล้วมันขวางอยู่หั่นนะ อิหยังขวาง ตัวกู ตัวปัญญา ตัวความเป็นเฮาอะนะ เอาอ้อโลด เอาอ้ออะนะ มันง่ายอยู่ได้นี่ ถ้าเฮาพลิกจิตว่าเฮ็ดไปแล้วบ่มีเฮาเฮ็ด มันก็เบาอะนะ นั่นแหละปฏิบัติธรรม มันก็มีแต่แม่นว่าปฏิบัติคือนั่งสมาธิ หรือว่าเฮ็ดการเฮ็ดงาน บ่แม่นการปฏิบัติธรรม ทุกอย่างก็คือการปฏิบัติธรรม ทำไปเฮ็ดไป แต่บ่มีเฮาเฮ็ดนะ เห็นบ่ นั่นแหละคือธรรม คือการกระทำจิต บ่ให้ยึดมั่นในสิ่งกระทำ เพียงแค่กิริยาของกายมันเคลื่อนไหวไป คือออกกำลังกายไปนั่นแหละ ร่างกายมันเฮ็ดงานก็คล้ายๆว่าออกกำลังกาย เห็นบ่ มันเมื่อยก็พัก อันนี้มันเฮาเฮ็ดหยังโลด โอ้ย เมื่อยก็ มีแต่กูเฮ็ดหั้นนะ มันเลยไปยึดว่ากูหั้นนะ เห็นบ่ แล้วก็เบิ่งผู้อื่นคือบ่มาเฮ็ดซอย เนี่ย โลกเขาสอนเนี่ยนี่ สอนให้มีตัวกู แล้วก็มีได้มีเสีย กูได้หลาย กูเสียหลาย ทุกข์ นี่แหละ จั่งว่าบ่มีเพื่อได้เพื่อเสียหยังดอกในโลกนี่นะ ถ้าเขาเข้าใจธรรมะอีหลีนะ เห็นสิได้หยังมาก็มาเอามาเสียหั่นล่ะ เอามาใช้ประโยชน์ให้มันเกิดคุณค่าเนี่ยนี่แหละ นี่ ผู้มีปัญญานี่สิใช้สิ่งที่มีนี่ให้เกิดประโยชน์ เฮาจั่งว่า มันมีขี้ดินอยู่นี่เนาะ เอามาเฮ็ดวัดดีกว่า มันเกิดประโยชน์ รวมทั้งแม่ชีเพิ่น ที่ดินเพิ่นนำ อันนี้ จักหน่อยจักตายละ อายุเท่าใดละ ที่ดินเพิ่นไม่ได้ใช้ประโยชน์หยัง บ่ได้ก่อบุญบารมีให้เจ้าของ จักหน่อยก็ตายถิ่มซื่อๆ อายุสิตายแล้วเนี่ย <laughs> หน้าก็บ่ได้มีแต่ป่ารกร้างเนี่ย มาเฮ็ดประโยชน์เป็นอะไร สร้างบุญให้เจ้าของ เนี่ย ก็ได้ประโยชน์ในนี้แล้ว มาเฮ็ด เห็นบ่ ก็ได้ภาวนาไป บ่แม่นของกู ภาวนาตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า เนี่ย มันก็สบายแหละ คันเฮ็ดหยังมายึดว่าของกู มันก็กังวลอยู่หั่นล่ะ อยู่โลกเขาหั่นล่ะ ขี้ดอกขี้ดิน พี่อ้ายน้องก็แย่งกัน ขึ้นไปจักว่าจักเซาะก็หายเดียว ขึ้นโลกขึ้นศาล ฆ่าฮอดเดียว ย้อนจะได้ขี้ดิน ทั้งที่เกิดมาก็บ่มีหยังมา มาก็เจ้าของจักหน่อยก็ตาย ตายก็กลายเป็นดิน มิได้ศึกษา มิได้พิจารณาจิตใจ วิญญาณ ที่มันแฝงด้วยกิเลสตัณหา เลยมาสร้างความยึดมั่นถือมั่นกัน มีแต่สอนให้ลุ่มหลงกัน มีแต่โลก สอนให้ซัง สอนให้ฮักกัน อันนี้ละ เห็นบ่ ซังเพื่อก็ฮ้ายกัน ฮักเพื่อก็ฮักหัวปักหัวปำ สิเอามาให้ได้ เอาเป็นเอาตายกับโลกอีหลี บ่ได้หยังดอก มีแต่ความทุกข์ความยึดความหลงความโง่ทั้งนั้น มาพิจารณาตามคำสอนพุทธเจ้าแล้ว โอ้ย เพื่ออยากเฮ็ดได้หนังเอาโลด สิทิ่มทุกสิ่งทุกอย่าง บ่เอาหยัง <laughs> ธรรมะนี่บ่ต้องเอาหยังได้ ปฏิบัติทิ่มได้ มันยังเอาอยู่ยังโง่อยู่ มาเฮ็ดเพื่อทิ่ม ร่างกายก็ต้องได้ทิ่ม ใจก็ต้องได้ว่าง มันบ่มีความยึดหลงหยัง ยึดน้อยหนึ่งก็ทุกข์น้อยหนึ่ง อันนี้ ยึดหลายก็ทุกข์หลาย แม่นบ่ สังเกตเบิ่งโลดใจเจ้าของ แต่ว่าเขามีขี้ดินหลายที่หลายเฮือนหลาย เนี่ยว่าเขาบ่ทุกข์ โอ้ย แฮ่งยึดหลาย แฮ่งทุกข์หลาย แฮ่งปัญหาหลาย ในเรื่องนั้นเรื่องนี้ เห็นบ่ มันมีให้มาคิดตลอด <laughs> บ่มีหยังนี่ สละอ้อบ่น บ่มีหยังเป็นของของเรานี่ โอ้ย อิสระแท้ มีเห็นบ่จิตใจเจ้าของที่มันว่างโล่งสบาย คือโง่คือเปลือกแท้ เบิ่งจิตใจนะ เอามีไปในสมมุติโลก แต่บ่ยึดบัดนี้ มันมีมากอะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ในนี้ละ มีขี้ดินก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ ให้เป็นที่เกิดผลแห่งคุณงามความดี เนี่ย เอามาสร้างวัดเนี่ย นี่ เกิดสาธารณประโยชน์สูงสุด เกิดบุญ เกิดการสงเคราะห์ เกิดการฟังเทศน์ฟังธรรม หรือเอามาเป็นหม่องหยัง สถานที่ สถานที่เริงรมย์บ่ ซ่องสุมบ่ มัวเมากิเลสตัณหาบ่ <laughs> เจริญบ่ เจริญในกิเลสบ่ บัณฑิตเพิ่นก็มุ่งมาเฮ็ดสร้างประโยชน์ในนี้แหละให้โลก สร้างแล้ว แล้วก็เพิ่นก็บ่เอาหยัง แล้วก็เพิ่นก็ตายไปก็จบ อาลัยอาวรณ์หยัง มีเพื่อได้เพื่อเสีย เฮาโลด โอ้ย สัตว์โลกก็ยื้อแย่งแข่งขันกัน หน้านิ้วคิ้วขมวดคิดหมกมุ่นอยู่แต่กู กูสิจะได้จะมีจะเปลี่ยน เขารวยกว่าก็อิจฉาเขา บางคนก็บ่ได้รู้จักเขาก็ยังไปอิจฉาเขา นั่นแหละมันเหตุปัจจัยที่เราต้องเรียนรู้ เรื่องของโลกก็ในเหตุปัจจัยแม่นบ่ที่มันเกิดมาในโลกยุคสมัยที่มันมีการพัฒนาก็ ถ้าเฮามีธรรมะเฮาก็สิบ่ลุ่มหลงวัตถุคือว่าล่ะ แต่บ่มีธรรมะมันก็ลุ่มหลงไปด้วยกิเลสตัณหา พอใจในวัตถุ ได้พัดลมก็ยังบ่พอยังเอาแอร์ มอเตอร์ไซค์ก็บ่พอเอารถยนต์ เฮือนกระต๊อบก็บ่พอยังเอาเฮือนงามๆ เฮือนงามๆ โอ้ย ต้องตกแต่งหรูหรา สีนั้นสีนี้ ประดับประดาต้นไม้ มีแต่ล้วนหามาเสพหาเงิน แล้วก็ลำบากกว่าสิได้มา ดิ้นรนอย่างปานนั้น แม่นบ่ <laughs> มันไปเสพอย่างปานนั้น อยู่ซื่อๆอยู่บ่ดีบ่นี่ใจที่มันบ่มีกิเลสนี่มันสิสบายนี่บ่ รูปเสียงกลิ่นรสปรากฏมันก็ซื่อๆอยู่หั่นนะเนี่ย ที่เฮาบ่อยู่ซื่อๆนี่มันกิเลสมันบีบคั้นให้ไปหาเห็นอยู่บ่ หามาเสพหามากินแนวแซ่บแล้วก็เสพ แต่ก็หาอยู่ได้บัด พระอริยะผู้ปฏิบัติธรรมก็หามากินแต่หาแบบ บ่มีเสพนะบ่มีการ สุขทุกข์กับสิ่งที่ได้หรือเสีย ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะเหตุปัจจัย คือพระบิณฑบาตนี่เพิ่นหาแบบแล้วแต่เหตุปัจจัยเห็นบ่ แล้วแต่โยมสิใส่บาตรได้ข้าวเปล่าหรืออาหารเลือดได้หยังมาก็ฉันตามนั้น แม่นโอ้ยบ้านนี้ก็โอ้ยใส่บาตรน้อยวะ บ่มีกิจนิมนต์พร้อมบ่อยู่แล้วบ้านนี้อันนี้ <laughs> มีแม้นบวชมาเพื่อปฏิบัติธรรมบวชมาแสวงหาลาภสักการะ ไปหาอยู่บ้านอื่นก็น่า มีกิจนิมนต์หลาย มีคนตายหลายหมู่บ้านใหญ่ๆนี่คือสิได้ ปัจจัยหลาย กับข้าวก็คือสิหลายอยู่นี่เลยโอ้ยอึดๆเยอะๆหมู่บ้านนี้มี 2-3 หลังนึงเห็นอยู่บ่ หลวงปู่หลวงตามันตุดงไป มันผันมักเนี่ยนั้น มันเพิ่น เอาอุบายในสยบกิเลสเจ้าของอะนะ นี่เฮามันมีอาศัยความทุกข์สอนจิตสอนใจ บ่ยอมลำบากเพื่อว่าสิสอนจิตสอนใจ มันแม้นอยู่แต่กี้มันลำบากแต่มันบ่ฮู้ธรรมะมันก็ยึดว่ากูลำบากกูก็เลยทุกข์นะ เดี๋ยวบัดนี้เฮาฮู้ว่าการลำบากนี่บ่แม่นการทุกข์ดอกเป็นการฝึกใจ เนี่ยมันเป็นอุบายแบบนี้ความเข้าใจในธรรมนะ สิลำบากมันก็บ่มีเฮาทุกข์สิสุขมันก็บ่มีไผลงสุข ธรรมะเพิ่นสอนให้เรียนรู้ใจที่เขาออกมายึดออกมาเสพ สิ่งปรากฏ รูปเสียงกลิ่นรสนั่น ความเป็นตัวตนความยึดมั่น นี่อุปทานขันธ์มันเป็นเหตุให้ทุกข์ เพิ่นเข้าใจมองนี่ มันก็เลย อยู่ใส่ก็อยู่ได้แหละบัดนี้ สิบ่มีตัวกูโผล่ออกมา อยู่สบายก็โยกไปแหละเหตุปัจจัยบัดนี้ บ่ได้อยู่เพื่อมองหา รูปเสียงกลิ่นรสมาเสพแล้วแต่สิ่งหยังสิได้มาแล้วก็อีหยังเฮ็ดให้เกิดประโยชน์ต่อโลก ทำไป บ่ได้หวัง ลาภสักการะคำสรรเสริญเยินย่อหรือคำด่ามันก็แล้วแต่ดอกมันมีอยู่แล้ว โลกนี้มันมี คนด่าคนชมอยู่แล้วมันเป็นธรรมดา มันเป็นสัจธรรม <laughs> คือความจริงนั่นล่ะ ก็ต้องมีคนด่าคนชม เป็นธรรมดา คิดอย่างหลาย คือว่าเราเข้าใจธรรมะนี่มันก็เข้าใจ สัตว์โลกนั่นล่ะ เข้าใจกิเลสในใจเจ้าของก็เป็นมาในนี้ พอใจหยังมันก็จะได้บ่พอใจมันก็จะผลักออกเป็น กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาในใจนั่นแหละ สิ่งใดพอใจก็จะเอาเข้ามา กลายเป็นความโลภ พอใจเฮ้ยได้อยู่ในนี้ก็เป็นความหลงยึด บ่พอใจก็พักเข้าไปสิ่งใด มาอยู่น้ำเดียวบ่พอใจใหญ่นั้นใหญ่นี้อย่าเฮ้ยเล่าไปไกลๆพอใจอย่างก็จะไปคุยน้ำเขาผู้นั้นผู้นี้ เจ้าเว้าหมอนเจ้าเว้าดีคอยจะเว้าน้ำเจ้า นั้นเว้าบ่ดี มันเสพกันในนี่แหละนี่ลักษณะใจ มุ่งแสวงหา เนี่ยมาศึกษาธรรมนี่มาพิจารณาอาการของจิตอาการของความโง่หลงการนึกคิดปรุงแต่ง ก็ให้เกิดตัวตนตรงนี้แหละนี่แหละกิเลส รู้เหตุแล้วก็เฮาก็หา วิธีการกำจัดมันแหละนั่นแหละมรรคเจริญสติสมาธิปัญญาแหละ โอ้กิเลสคือความเป็นเฮานี่เนาะ อาศัยระลึกรู้ตัว ปัญญาพิจารณาแหละมันมาหาเรื่องอย่างกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ เขาก็อยู่ซื่อๆเขา บ่มีอย่างบีบบังคับให้เฮาทุกข์ดอกใจมันปรุงแต่งไปเองไปทุกข์ไปสุขกับสิ่งนั้นสิ่งนี้เอง นี่แค่นี้ เรื่องของ อวิชชาความโง่นะมันหลงมาเป็นตัวเฮานะ แล้วมันก็หาเรื่องสิ่งนั้นทุกข์สิ่งนี้สุข ทุกข์ก็จะพักก็สุขก็จะเอาเข้าแค่นี้แค่นี้แหละ ต้องการ ก็จังหาเงินหาทองกันกันนี่แหละ จะมีความสุข แต่ความสุข มันเป็นความสุขอาศัย วัตถุอาศัยเยื่ออาศัยสิ่งล้อ เมื่อได้เยื่อมาเยื่อนั้นก็ต้องสลายไปในที่สุด แล้วก็ต้องหาใหม่เดียว อยู่ หลายภพหลายชาติแล้ว เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนี้นะ บ่มีสิ้นสุดดอกเพราะยังโง่อยู่นะ ยังบ่เห็นชัดว่าเหตุทุกข์คือการมาถอนอุปาทานขันธ์ บ่สามารถเห็นได้ถ้าบ่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น บ่สามารถรู้ได้ถ้าบ่มาศึกษาฟังธรรมแม้มานับถือพุทธศาสนาคือกันเข้ามาวัดกัน บ่มาเรียนอุปทานขันธ์กันกูคือเก่าหั่นแหละเห็นบ่ มันเหมือนง่ายได้เห็นบ่ ดังนั้นโอกาสเราได้มาฟังในสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดเห็นอวิชชาความโง่นี่มันเป็นสิ่งประเสริฐ นี่แหละสรรเสริญพระธรรมคุณของพระธรรม พระพุทธเจ้าเพิ่นจังเคารพพระธรรม ธรรมและวินัยนี่แหละเป็นศาสดา ของเธอทั้งหลายแทนเราตถาคต นั้นธรรมะเป็นสิ่งที่ดีไม่ได้แม้นเอามาถกเถียงกันเอามาชำระใจเจ้าของให้มันบริสุทธิ์ ตัวเจ้าของดีกับพ่อผู้อื่นเขาสิว่าในเรื่องกันแล้วแต่เขา ธรรมะ มันก็ต้องหาแง่งหามุมคือว่าล่ะ พุทธาวิปัสสนา การตั้งคำถามเพื่อที่จะประพฤติปฏิบัติให้มันถือทางดับทุกข์ ถ้าเราเข้าใจอริยสัจ เข้าใจอุปาทานขันธ์ มันจบนะ บ่เถียงกับไผนะ พระพุทธเจ้าสอนบ่ให้มีเฮาเกิดตัวตนขึ้นมา เข้าใจระดับของผู้ศึกษานะ เห็นบ่ เขาเข้าใจได้ว่าระดับโลกุตตรธรรมกับโลกิยธรรมนี่ มันเป็นอย่างนี้ เขายังยึดอยู่ก็เข้าใจ นั่นแหละ จังว่าเขาเข้าใจนี่มันสิสบาย มันสิบ่มีกรรมมีเวรกับไผ มันสิบ่มีตัวตนเข้ามาปรุงแต่งนั่นแหละ เห็นบ่ การเบิ่งหยังเสพ เบิ่งข่าว เบิ่งหยังก็ธรรมดา เบิ่งไป แบบเข้าใจโลกศึกษาไป ไม่ได้แม่นเบิ่งแล้วก็เป็นทุกข์เป็นสุขนำเหตุการณ์ต่างๆในโลก ทุกคนเกิดมาก็ต้องตายไป พ่อแม่ปู่ย่าตายายมันเกิดก่อนก็ตายก่อนไป ดับไปหายไป พ่อแม่เฮาก็ต้องก็ตายไปตามกันไป หรือว่าเฮาตายก่อนก็แล้วแต่เหตุปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นธรรมดานี่แหละ แต่เพื่อเราเห็นว่ามันเป็นธรรมดาที่เราต้องเข้าใจนะ ไม่แม้แต่เว้าปะเว้าเอาธรรมดาธรรมดา มันต้องน้อมใจเข้ามาอีหลี การปฏิบัติ คนหูหลายธรรมะคู่มื้อนี่เอามาเถียงกัน แต่ผู้ปฏิบัติจริงๆแล้วเขาสงบ เขาบ่เถียงดอก ก็เข้าใจหูแล้วก็โอ้ย ไปหาอยู่ผู้เดียว อยู่มองวัดที่ว่าส่งเสริมประพฤติปฏิบัติธรรม นี่แหละ มันบ่หลงเหยื่อแล้วนะ สิออกจากเหยื่อ บ่แม่นว่าบ่เห็นเหยื่อดอก เหยื่อที่เฮาลุ่มหลงกันอยู่ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสแม่นบ่ บัดนี้เฮาเห็นเหยื่อ เฮาบ่หลงเหยื่อแล้วนะ มันมีความฉลาดแล้ว มันเห็นว่าเหยื่อคือกับดัก กับดักของทุกข์นั่นล่ะ มันสิรอว่าเฮาสุขเด้อ มาเอาแม่ เหยื่อคือรูปเสียงกลิ่นรส คือรูปผู้สาว รูปผู้บ่าว โอ้ คือหล่อแท้ คืองามแท้ เจ้าแต่งงานกับข้อยบ่ เอาแม่ เอาแม่ เอาเงินมาขอแม่ เดี๋ยวเหยื่อล่อ ก็เอาแหละบัดนี้ เนี่ย บ่หลงแล้ว บ่หลงว่า โอ้ย เหยื่อมันบ่ได้แม่นเฮ็ดให้มีความสุข เฮ็ดให้ทุกข์ เนี่ย ใจมันเห็นนะ ใจมันมีปัญญา ว่าไง พระพุทธเจ้าเพิ่นเห็นเนี่ย อรหันตสาวกเพิ่นเห็นในนี้ล่ะ มันหลงหยัง เฮาก็ศึกษาเบิ่งแหละ ชีวิตผ่านมา มันก็ดับๆไปหมด สุขทุกข์กับหยัง เห็นอยู่บ่ รูปเสียงกลิ่นรสหยังกระทบมาตลอดชีวิต ก็บ่ได้เห็นว่าสิคงทน เดี๋ยวนี้ก็ยังเพลินอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสหยัง เห็นอยู่บ่ นั่นแหละก็ยังโง่อยู่ ก็ศึกษาแนวใด เฮาจั่งบ่โง่ เฮาจั่งบ่หลงเหยื่อ บ่มีตัวกูกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ ปฏิบัติธรรมก็เบิ่งใจตัวเองนั่นนี้เลย ตั้งสติ กำหนดลมหายใจนั่นน่ะครูบาอาจารย์เพิ่นเยอะมีสตินั่นล่ะ เอาลมหายใจมาเป็นอนุสติเพื่อเกิดธาตุรู้ขึ้นมา มันเบิ่งลมมันก็รู้ขึ้นมาเนี่ยรู้หยังก็รู้ว่าสิ่งต่างๆมันก็แค่เกิดดับ บ่ต้องไปจัดการหยัง ก็แค่นี้ กำหนดรู้แนวใดก็ได้เอาอีหยังมาให้เฮามีสตินะให้เฮารู้นะ บ่ต้องมีลมก็ได้เฮารู้นี่ก็รู้แล้วก็ดับรู้แล้วก็ดับนี่ก็ได้ใช้ได้แหละ มันก็เพ่งมันว่าเพ่งมีฌานนั่นแหละ เพ่งฌาน มีฌานในอารมณ์ในอารมณ์รู้อารมณ์อารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์เกิดขึ้นก็รู้มันท่านรู้เท่าทันมันเป็นว่ามีสติ มันก็บ่โต้แหละเห็นโทษของกิเลส นี่บ่ศึกษาธรรม สุขก็หลงสุขทุกข์ก็หลงทุกข์โกรธก็หลงโกรธฮักก็หลงฮักอยู่นั่นน่ะ เศร้าโศกเสียใจอยู่กันยังบ่ฮู้ว่าเจ้าของทุกข์ อยากสิแก้แนวใดให้ฮือๆอยู่กันยังบ่ฮู้ว่า จักไปยึดอีหยังที่มันบ่เที่ยงที่มันเปลี่ยนแปลงไป แต่ละคนเขาก็พลัดพรากไปให้เห็นอยู่ เธอมันก็เป็นสิ่งที่ เอ๊ะมันก็ง่ายได้ล่ะเนาะเขาว่าแม่นบ่ เฮาก็คือยังบ่เห็นมันก็คือยังบ่ พิจารณากันว่า ยึดมั่นถือมั่นบ่ได้อีหลีสิ่งต่างๆสิ่งที่เฮามีอยู่ในโลกเอามาแบ่งปันกันเนาะ มีที่ไร่ที่นาโอ้จะมีหลายแบ่งให้ค่อยเฮ็ดแน่ทำมาหากินกันไป มีหยังก็แบ่งกันเขา คือสมัยก่อนเห็นบ่ บัดนี้มันทำมีธรรมะแห้งสบายเห็นบ่ มี มาเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบกันบ่มีความเห็นแก่ตัวกัน อิจฉาริษยากันบ่มี มันเป็นเรื่องของ กิเลสเห็น ความทุกข์มีแต่ความทุกข์ความระแวงกันมันมีแต่ความทุกข์ โอ้เมียระแวงกันมีความสุขบ่ ขึ้นกลับเดึกแท้ไปเฮ็ดหยังน้อผัวกูเขาว่า มึงมานี่ละติ เมียก็ไปหั่นไปนี่ คู่มือเนี่ย มีแต่ การระแวดระวัง มีแต่ หา เครื่องมาจับผิดกันเห็นบ่ กล้องเนี่ย โทรศัพท์ ติด GPS เนี่ยไปอยู่ไสค่อยหูหมด วางไว้หมด นี่มันระแวงกันมันเป็นทุกข์ แล้วมันสุขหม้องใดคน นี่แหละถ้าเฮาวางใจของเฮาแบบอยู่ตัวผู้เดียวนะบ่หวังความสุขกับไผนี่เห็นบ่ โอ้ยมันลดเบา ได้เข้าก็ไม่ได้เดือดร้อนนี่บ่ เป็นพระยังสบาย ไปบิณฑบาตก็อาศัยปัจจัยญาติโยมศรัทธานี่ กินหยังก็ฉันไปนี่ พอมีแฮงแล้วก็เจริญสติสมาธิปัญญาเบิ่งเจ้าของไป ทางหลุดพ้น พระพุทธเจ้าเพิ่นปูทางไว้ให้หมดล่ะ นี่เฮาเดินตามรอยบาทพระศาสดาเดิน แล้วแต่ว่าเพื่อเข้ามาในพุทธศาสนาเนี่ยเดินตามทางเพิ่นอยู่บ่ ถือทางอยู่บ่ เท่านั้นแหละ บ่ถือทางก็ทุกข์ก็เถียงกันอยู่ในนี้ มันถือทางมันก็เบาสบายแหละ มัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง ทางที่บ่ติดสุขติดทุกข์ กลางๆนี่ก็บ่มีไผอยู่กลางเนาะ เป็นธรรมดาธรรมชาติที่เข้าใจสังขารทั้งหลายนี่แหละ หลุดพ้นจากสิ่งปรุงแต่งต่างๆ ตาเห็นรูปก็ซื่อๆ หูได้ยินเสียงก็ซื่อๆ เข้าใจอะ ธรรมชาติที่เกิดปัญญา มันเข้าใจ ใช้ชีวิตปกติ หาอยู่หากินแนวแซ่บๆมากิน มันมีความสามารถหาได้ แม้นว่าบ่ดิ้นรน เราก็ต้องทำหน้าที่ให้มันดีที่สุดในโลก แต่การทำความดีที่สุด ดีให้มันดีที่สุดนี่ก็บ่มีไผมายึดแนวดีนะ ตามความสามารถนี่แหละเนี่ย ตามเหตุปัจจัยได้เฮ็ด ตามวาสนากรรม บางครูบาอาจารย์มันก็มีโอกาสเทศน์ แม่นบ่ ทั่วประเทศ มีโอกาสได้ทำงานหนัก อันนั้นบารมีเพิ่น กรรมเพิ่นก็มีแม้นว่าเพิ่นสบายเนาะ แต่เพิ่นสงเคราะห์โลกด้วยความเมตตา บางรูปเพิ่นก็บ่ได้เทศน์หลาย ก็อยู่แต่วัดเป็นพระอรหันต์ก็ได้ เห็นบ่ ก็มีหน้าที่ต่างกัน มีแม้นว่าเพิ่นมาอิจฉากัน แม้นว่าเพิ่นมีลาภสักการะหลายแล้วอิจฉากัน